เอาละครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมอยู่ภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จัดขึ้นนะครับที่อาคารไบเทคบางนานะฮะผมเข้ามาแวะที่บูธนะครับของ Toyota กันก่อนเลยนะครับ มาดูว่าที่บูธของ Toyota นะครับตัวไฮไลท์จริงๆเขามีอะไรบ้างครับไม่บนเวทีครับมีอยู่ สอง คันครับ นี่คือ Toyota Yaris Cross นะฮะตัวรถพลังงานไฮบริดนะครับเรียกได้ว่าโหได้รับความนิยมมากๆครับ ตอนนี้ถูกนำมาจัดโปรพิเศษนะข้างบนนี่เห็นได้ชัดเลยนี่นะฮะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนแค่เริ่มต้นเดือนละ เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นครับ นี่จากที่หลายๆคนลองมาแล้วก็ระดับ ยี่สิบ กิโลลิตรนะ ที่เขามาจัดโปรโมชั่นพิเศษที่งานนี้เลยอ่ะว่าเราเคย test กันไปแล้วครับ ตัวนี้นี่จะเป็นชุดแต่งนะครับ เป็น Urban Sport นะครับที่มีชุดแต่งพิเศษเพิ่มเข้ามานะ พวกกันชนอะไรพวกนี้นะ นี่ถ้าเราเห็นนะ มาดูตัว Urban Sport มีอะไรบ้างนะ มีกันชนหน้านะ มีก็คือ front spoiler นะ แล้วก็ตัว roof spoiler ข้างบนนี้นะครับ สปอยเลอร์หลังคาคือด้านหลังนะ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลัง กันชนด้านหลังนะครับสามชุดสิ นี่ชุดหนึ่งเนี่ยห้าพันกว่า สี่พันกว่า ห้าพันกว่า ตัวเนี้ยเข้าไปรวมอยู่กับตัวที่เป็นค่างวดได้เลยเนี่ย อย่างสเกิร์ตด้านหน้าอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็เป็น Urban Sport นะฮะ แล้วก็ด้านหลังนะ เป็นยังไง ติดได้กับทุกรุ่นย่อยนะ นี่ข้างบนนี่ แน่ แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังแบบนี้ นี่อ่าสามชิ้นนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวนี้เป็นเขาแต่งในรุ่นอะไรเนี่ยรุ่นท็อปสุดเลยนะครับแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะฮะ นี่ อ่า เป็น premium luxury ใช่ไหมตัวนี้ยังไม่รวมกับตัวที่เป็นชุดแต่งนะ ชุดแต่งก็อีก สามชิ้นนะ ถ้าอยากได้ก็ใส่ไปเลยนี่ ราคาพิเศษนะ โปรอีกเพียบเลยเนี่ย อันนี้คือเริ่มต้นนะนะครับคันต่อมาครับที่เป็นไฮไลท์ภายในงาน Big Motor Sale รอบนี้นะฮะ นี่คือ Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport ฮะเป็นรุ่นเรียกว่าเขาเรียกรุ่นออสเตรเลียนะ เพราะว่ารุ่นนี้ถูกทำผลิตขึ้นมา เน้นไปจำหน่ายที่ออสเตรเลียนะ แล้วก็ถูกนำมาขายในประเทศไทยด้วยครับ ในราคาที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ และถูกปรับแต่งไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นการเอารุ่น สี่ ประตูนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร เอามาแต่งใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวช่วงล่างนะครับที่ถูกปรับใหม่นะฮะ นี่จะเห็น coil spring สีแดงอันนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวยางครับเป็นแบบ all terrain นะ พร้อมลุยนะฮะ แล้วก็ใส่การ์ดด้านล่างนะครับที่เป็นกันแข้งนะที่แข็งแรงขึ้นนะครับ โป่งล้อนะครับที่มันมีความใหญ่ออกมามากขึ้นอะไรพวกนี้นะนี่ก็มีพวกระบบความปลอดภัยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาอะไรพวกนี้ครับในช่วงล่างด้านหลังถูกวางใหม่นะครับ วางตำแหน่งใหม่ด้วยครับ ให้มันมีความดุดันลุยได้มากขึ้นนะดุดันไปไกลไปคลายไปอีกแล้วก็มีกระตา จี อาร์ Sport ตรงนี้นะครับ ไฟเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีระบบตัวนี้ที่เป็นพวก Rear Cross Traffic Alert ตัวเซ็นเซอร์ป้องกันการชนด้านหลัง Cruise Control อะไรพวกนี้ใส่มาเต็มนะครับ ภายในราคา หนึ่งล้านสี่แส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แล้วก็รับโปรโมชั่นเหมือนกันเลย นี่ดอกเบี้ยต่ำเห็นไหม Hilux แต่อันนี้เป็นรุ่น Double Cab นะ ส่วนตัวนี้อาจจะได้เหมือนกันนะลองถามดูนะฮะ ก็คือดอกเบี้ยต่ำนะครับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หรือผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันสี่ร้อยสิบเจ็ด บาท แล้วก็พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย ดี ด้วยนะครับ นี่ใส่ไปพร้อมเลย นี่คือรายละเอียดของตัวนี้นะครับ เป็นตัว จี อาร์ Sport โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ ขับเคลื่อนฟรีล้อแบบพาร์ทไทม์เลยนะ นี่ลุยกันเต็มที่เลยนะ มีเพื่อนๆเขาไปลุยกันที่ออสเตรเลียกันมานะ ก็ลองดูกันได้นะครับ ส่วนรุ่นอื่นๆก็ยังมีนะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้เลย Toyota Fortuner จี อาร์ Sport ครับ เป็นชุดแต่ง จี อาร์ Sport ที่เราก็ดูกันไปหลายรอบแล้วนะครับ มีเสริมความเนี่ยผมชอบอันนี้มากเลย ที่มันเป็นตา Fortuner ที่มันเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ย เป็นสีแดงแบบนี้สวยมากนะครับ มีตัว diffuser ด้านล่างอะไรพวกนี้นะฮะ ก็ เสริมกันไปนะครับ ตัวนี้ก็จะใส่เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรด้วยเช่นกันครับ แล้วก็เป็นตัว สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะ ตัวนี้ใส่มาครบเลยนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ โอ้โห ใกล้ สอง ล้านเต็มทีแล้วครับ รถ พี พี วี นะ แต่ พี พี วี นี่ไม่ใช่คันที่แพงที่สุดนะ แพงที่สุดเราเป็นของคู่แข่งนะครับ โปรโมชั่นนี่เลย Fortuner Legender Fortuner จี อาร์ Sport นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ บาทครับ แล้วก็ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย ดี ด้วยเช่นกันนะ อ่า และนี่คือตัวเด่นเลยนะที่มาโชว์ที่งาน Big Motor Sale รอบนี้นะครับ ขยับมาอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ นี่คือตัว Toyota Hilux Champ นะครับ เป็นชุดแต่งนี่เป็นชุดแต่งของใคร โอ้โห ของหลายค่ายนะ นี่ที่เราเห็นนะ มีของชุดแต่งอาโต้นะ มีชุดแต่งนี่ หนึ่งสามหกสาม ครูนะ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นี่ ตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นรุ่น สองจุดสี่ ดีเซล Short Wheelbase ครับ เกียร์ออโต้มาแต่งใหม่เลยนะ ทำอะไรบ้างเอาที่เห็นเห็นเลยนะนี่ เห็นทั้งคันเลยดีกว่านี่บอกเลย แต่งทั้งคันเลย สีใหม่นะครับ เป็นสีดำนะครับ ข้างบนใส่เป็นชุดแต่งของ ที เจ เอ็ม นะฮะ ที่จะใช้เป็นสปอตไลท์แบบขาลุยนะ มีสปอตไลท์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ เป็นแบบคาร์บอนไฟเบอร์นะ ของแท้นะครับ นี่ไม่ใช่สติกเกอร์นะ นี่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แท้นะฮะ กระจังหน้านะ นี่มีตาโตโยต้าสีขาวนี่สวยเลย แล้วก็จะมีไฟของ ที เจ เอ็ม ไปอีกหนึ่งชุดนะ นี่แบบนี้แล้วก็จะใส่ชุดแต่งด้านหน้าสปอยเลอร์ หนึ่งสามหกสาม ครูนะ แล้วก็มีนี่มีไฟข้างหน้านี่ทำใหม่แน่นอนครับ เป็นสติกเกอร์นะ ตาคำว่าแชมป์ตรงนี้สวยมากนะครับ นี่ล้อนี่เห็นไหมนี่ ใช้เป็นของ Rotiform สิบเก้า นิ้วนะครับ ยางเป็นโตโยต้านะ เท่มากนี่ ไซส์ยางเนี่ยสองสี่ห้าทับห้าสิบห้า อา สิบเก้า นี่โหอย่างบางเลยนะคงจะเด้งดีนะ ดูใส่เสริมตรงนี้เข้าไปนะ เท่ๆ แล้วก็มีตัวพวกสปอยเลอร์ด้านข้าง นะฮะ แล้วก็กระจกมองข้างนี่ใส่เป็นชุดตัวที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เข้าไปอีกชุดหนึ่งนะโหเท่มาก นี่มีใส่อะไรบ้างนี่ เป็น Hilux Cyber Champ ด้วยนะ นี่ผมว่ามีสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ตูดเป็ดนะอ่า ducktail นะ ฝากระโปรงหน้ามอนซ่ากระจก Kevlar อะไรกันเนี้ยอ้าวลองอ่านดูแล้วกันมันเยอะไปหมดนะครับ นี่อันนี้เนี่ยชุดแต่งเนี่ยจะไม่รวมกับราคารถนะ ราคารถเดี๋ยวไปดูอีกทีว่าเท่าไหร่นะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเยอะเหลือเกินนะนี่ชุดแต่งนะ แล้วก็จะมีบาร์ใส่ตรงนี้ด้วยนะโอ้โหมีบาร์เหล็กแข็งแรงนะเฮ้ยแม็กหลังนี่คนละลายกันนะ นี่ของ อาร์ เอส นะโอ Rotiform wheel นะครับ แล้วก็ช่วงล่างใช้ชุดชุดเดิมนะครับ เป็นชุดที่สามารถต่อยอดไปทำมาหากินอะไรพวกนี้ได้เฮ้ยสวยมาก นะครับ นี่ Cyber Champ นะโหเท่มาก นะ โอ้โห นี่รอบคันเอาไปดูราคาเบื้องต้นของตัวรถคันนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท บอกอีกทีครับ นี่ไม่รวมกับชุดแต่งทั้งหมดนะ นี่คือราคาพื้นฐานของตัวรถนะครับ ที่เป็น short wheelbase ตัวที่เป็นเกียร์ออโต้นะ ข้างในเปิดได้ไหมผมลองลองลองเปิดดูดิ อ้าวเขาไม่เปิดให้นะ มันล็อกนะ แต่ข้างในนี่เป็นเบาะนะ เห็นไหม ดูเห็นไหมนะลองดูนะเอ๊ เป็นเบาะ Kevlar เลยนะโอ้โหซิ่งสุดใจเลย หัวเกียร์ออโต้ก็เปลี่ยนครับพวงมาลัยก็เปลี่ยนใหม่นะ นี่แล้วก็มีใส่นี่ด้วยนะคันเร่งไฟฟ้านี่ อ่าเต็มที่ครับตัวนี้ฮะ อ่าอันนี้คือ ตัว Cyber Champ อ่าเท่ๆเลยอ่ะขยับไปด้านข้างอีกคันหนึ่งฮะ นี่คือ รถที่เอามาใช้ทำมาหากินครับ เอาตัว Hilux Revo Champ เนี่ยฮะ มาทำมาหากิน นะครับ ใช้ตัว All New Hilux Champ นี่ครับมาทำมาหากินนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ ดีเซลออโต้ Long Wheelbase นะ จะเป็นตัวฐานล้อยาวนะครับ มาแต่งเป็นร้าน ช็อกโกแลตนะฮะ นี่ Chocoholic นะฮะ Chocoholic นะครับ จะเป็น Art and Craft ช็อกโกแลตนะ นี่เขาก็จะเป็นชุดแต่ง อันนี้เขาวันนี้เขาอาจจะยังไม่ได้โชว์ตัวรถอย่างจริงจังนะ แต่เขาจะบอกว่าเออนี่ร้านเขาจะเป็นแบบนี้นี่ ก็จะมีบันไดขึ้นไป มีแต่งมีโต๊ะ อันนี้น่าจะเป็นตัว ด้านหลังไหม อันนี้เป็นหลังร้านนะ นี่จะมีพวกล้างจานแล้วก็เป็น display ตัวทีวีนะ มาดูด้านร้านดีกว่านี่ เวลาเขาจะขายของนี่เขาต้องมาข้างนี้นี่ฮะ นี่แบบนี้เลย นี่สวยงามเฮ้ยน่ารักว่ะร้านนี้เฮ้ยแต่บอกว่าผมเคยกินร้านนี้นะช็อกโกแลตเขาอร่อยจริงๆนะครับเขาจะเลือกได้นะครับจะว่าจะเอาแบบ เข้มแบบกลางๆเข้มอ่อนๆหรือเข้มสุดๆนะผมกินคราวที่แล้วเข้มสุดๆโอ้โห รสชาติแบบเข้มถูกใจมากนะครับนี่แล้วก็ตัว shelf นะก็สามารถดันถอยหลังไปแล้วก็พับปิด ตัวร้านให้มันเป็น สำหรับ การเดินทางได้นะครับนี่ก็แต่งสวยๆนะฮะนี่เป็นชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะเขาก็ไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่นะ นี่ก็จะมีประตูสองข้างประตูเปิดข้างสองข้างนู่นนี่นั่นรายละเอียดตามนี้เลยนะใครอยากสนใจก็ลองพอแล้วลองดูได้นะครับนี่ตัวราคาของตัวรถนะครับอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทอันนี้ไม่รวมชุดตกแต่งนะครับเป็นตัวรถพื้นฐานอย่างเดียวนะครับก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้แต่งอะไรเขาก็แรปตัวที่เป็นสติกเกอร์กับตัวรถไปนะครับแล้วก็อย่างอื่นก็จะเหมือนเดิมหมดเลยแล้วก็แต่งด้านหลังนะครับที่จะสวมลงไปเลยนะครับไอ้ตัวชุดนี้เนี่ยสวมลงไปได้เลยนะครับแต่งแต่งตกแต่งง่ายนะฮะอ่าโปรโมชั่นดูด้วยโปรโมชั่นเป็นไงดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเริ่มต้นที่เพียง ห้าพันห้าร้อยหกสิบสอง บาทครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Toyota Care พี เอช วาย ดี ด้วยเหมือนกันนะนี่ก็ลองมาดูครับนี่ที่งาน Big Motor Sale อันนี้เลยอ่าไม่พอขยับไป อีกรุ่นนะฮะนี่คือ ตัว Toyota Motor Asia ที่เป็นแชมป์ Asia Cross Country Rally นะครับที่ผ่านมานี่เองนะครับนี่คือคันที่ชนะเลิศนะที่ได้แชมป์มาเลยเป็นตัวของทีม Toyota Gazoo Racing Thailand นะตัวนี้เนี่ยนี่ขับโดยคุณกิติศักดิ์นะครับกับคุณมานะนะนี่เป็นทีม Toyota Motor Asia นะครับก็จะเป็น Toyota Hilux Revo นะครับที่เอามาตกแต่งใหม่นะเปลี่ยนใหม่หมดเลยลงทำการแข่งขันในรุ่น ที หนึ่ง นะ ที หนึ่ง ดี นะเขาเรียก ที หนึ่ง ดี นะครับก็คือแต่งสุดนะครับแต่งเปลี่ยนแบบเต็มที่เลยปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่นะฮะมีการใช้ช่วงล่างชุดใหญ่ๆเต็มที่เลยนะนี่คือถ้วยรางวัลนะนี่มีทั้ง Overall อันดับหนึ่งนะนี่ตามรุ่นกันไปเลย นี่เนี่ย ที หนึ่ง ดี นะฮะนี่คือตัวชื่อรุ่นนะนี่ก็ได้มาโอ้โหเท่จริงๆเลยนะฮะ มาดูช่วงล่างนี่เขาปรับแต่งอะไรบ้างนี่เห็นไหม นี่เห็นไหมเขาใส่เต็มอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันแรลลี่ที่ค่อนข้างโหดเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับไล่ขึ้นมาเรื่อยๆไปจบที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ นี่ก็จะมีการไฮไลท์อยู่นะว่ามีอะไรบ้างใครสนใจก็ลองมาดูนะแล้วก็จะมีด้านหลังนี่นี่โอ้ ชุดช่วงล่างเขาต้องสุดจริงๆนะครับแล้วก็เครื่องยนต์เขาก็ต้องสุดด้วยเช่นกันนะครับเป็นรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับนี่ตัวยางนะยางนี้ต้องบอกเลยนะครับเวลาแตกในป่านี่ต้องเปลี่ยนกันเองนะ นะฮะคนขับกันเองก็ช่วยกันเปลี่ยนนะครับจะมีแจ็คนะตัวที่เป็น ยกล้อนะแล้วก็จะมีล้อตัวที่เป็น ยางอะไหล่มีวินช์อะไรเรียบร้อยแล้วก็มีบาร์พวกนี้กันโคลงไม่ให้พังไปนี่ก็มาดูได้คันจริงเลยนะครับมาสัมผัสคันจริงได้เลยที่งาน Big Motor Sale นะครับอ่ะขยับไปต่อมีอะไรอีกอ่ จริงๆอ่ะบูธโตโยต้าใหญ่มากนี่ดูภาพรวมสิครับ มันมีทั้งนี่ตัวนี้เลยนี่โหต้องบอกเลยนี่เขาโปรโมทกันกระจุยนะ ตัว Prerunner ตัว Super Flex Suspension นะ Super Flex ก็คือตัวที่ใช้แผ่นแหนบด้านล่างนะครับ เพียงแค่ สาม แผ่นนะ ถ้าเป็นทั่วไปก็จะใช้ประมาณ ห้า แผ่น แล้วก็จะมีตัวระบบรองรับนะครับ ที่ทำให้นุ่มนวลครับ คล้ายกับการใช้ช่วงล่างแบบรถเก๋งทั่วไปเลยนะครับ ซึ่งเราก็เคย test กันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Revo D Prerunner นะฮะ สองจุดสี่ High Auto นะ จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นสองพัน บาทนะ อ่า ขยับไปกันนี่ โอ้โห มาเต็มแล้วตัวนี้เป็นตัว cab นะ ตัวนี้ก็จะเป็น Prerunner เช่นเดียวกันนะฮะ เป็นตัวเขาเรียกตัว Smart Cab นะครับ ก็คือประตูเนี่ยมันจะเป็นเป็นแบบ cab นะ ก็เปิดตรงนี้นะฮะ แล้วก็เปิดตรงนี้ได้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็อย่างที่บอกไปเขาจะไม่มีเบาะนะฮะ เพราะว่าเบาะมันใส่แล้วมันผิดกฎหมาย ไม่ใช่ใส่แล้วผิดกฎหมายเขาไม่ได้ มันจะออกจากโรงงานน่ะ มันมันใส่สิ่งผิดกฎหมายไม่ได้อะเขาห้ามนั่งนะ แต่ว่าเราไปใส่ไปถามที่ศูนย์ขอเขาแถมเขาให้นะครับ ลองถามก็ดูเนาะอ่าดอกเบี้ยเป็นไงสอง ศูนย์จุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเริ่มต้น หกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่งเช่นกันนะอ่าตัวเตี้ยก็มา ตัวเตี้ยก็มานะครับนี่นี่คือตัว Hilux Revo D นะครับ ตัวนี้เป็น Double Cab นะครับ เป็น Z Edition สองจุดสี่ นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรดีเซลนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นสองพัน บาท แต่จะไม่รวมชุดแต่งนะครับ ที่เป็นตัว แพ็กเกจที่เป็นชุดแต่งอีก สี่หมื่นเก้าพัน นะ อันนี้เขาก็จะมีชุดแต่งที่เสริมเข้ามานะฮะ ตัวที่เป็นสปอยเลอร์ด้านหน้าตรงนี้ครับ เป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แล้วก็แม็กซ์นะครับ ลายใหม่เป็นลาย Z Edition อะไรพวกนี้นะฮะ ก็เพิ่มเข้าไปนะครับ นี่ ห้าหมื่น บาทนะ ห้าหมื่น บาทไม่รวมราคารถนะครับ บวกเข้าไปรวมกับตัวที่เป็นค่างวดรถได้ก็ผ่อนออกมาเดือนแล้วก็ไม่ไม่กี่ตังค์หรอกครับ อ่า Fortuner ก็มีครับ นี่รุ่นนี้ไม่ใช่ตัว ดี อาร์ Sport ครับ แต่เป็นตัวท็อปนะฮะ ของรุ่นปกตินะครับ ก็คือตัว สองจุดแปด Legender โฟร์ Wheel Drive นะครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสี่พัน บาทนะ ก็ว่ากันไปนะ สีขาวสวยงามนะครับ ก็ดูไปหลายรอบแล้วนะฮะ โปรก็ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ บาทนะครับ Toyota Yaris นะครับ ก็มาด้วยเช่นกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กนะครับ ในดวงใจของใครหลายๆคนนะฮะ ใช้งานในประเทศไทยครับ ตัวนี้นี่ ตัวนี้เป็นรุ่นไหน เป็นรุ่น อ่า Yaris Premium S นะครับ ราคา หกแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะ ดอกเบี้ยเท่าไหร่ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลย นี่ รุ่นนี้พิเศษเลย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเริ่มต้นแค่ ห้ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาทเองนะโอ้ หายากนะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สมัยนี้นะครับ ขยับมาต่อนะครับกับตัวนี้ Yaris Ativ นะ ก็จะมีเพิ่มแพ็กเกจนะ ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจเป็น Modellista นะ ดูหลายรอบแล้วเอานะดูผ่านๆแล้วกันเนาะ ราคารถเต็มเนี่ยอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่รวมค่าตัวชุดแต่ง Modellista แบบนี้นะฮะ ที่จะมีพวกเนี่ยชายกันชนด้านหน้าเป็นตา Modellista พวกล้อแม็กซ์อะไรพวกนี้นะนี่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเป็นลาย Modellista เช่นกันครับ แต่ว่านี่เลยสิ่งที่น่าสนใจคือมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะฮะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ประกันภัยชั้นหนึ่งก็ฟรีนะ ห้าพันสามร้อยสามสิบหก บาทคือราคาผ่อนต่อเดือนเริ่มต้นนะครับ อ่า นะครับ เท่มากๆ ขยับต่อนะฮะ ตัวนี้ Corolla Altis นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว เอช อี วี Premium ครับ เป็นตัวรุ่นบนสุดของเขาแล้วครับ เป็นตัวเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะ ที่ให้ความประหยัดสูงสุดมากๆนะครับ ดูหลายรอบแล้วนะฮะ นี่ หนึ่งล้านเก้าพัน บาทนะครับ นี่คือ Yaris Cross นะฮะ อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่ใช้งานกันเยอะมากบนถนนนะ ต้องบอกว่ามีอยู่หลายช่วงเลยนะครับ ที่รถส่งไม่ทันนะครับ อาจจะต้องมี back order กันบ้างนะครับ ราคามันไม่แพงครับ มันแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ว่าได้รถที่เป็นรถอเนกประสงค์นะครับ ที่สามารถ เอ่อ เดินทางได้ด้วยความประหยัดมากๆ ระดับแบบ ผมว่ามี ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ ในเมืองนะ สบายๆ นะครับ ในราคาที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมโปรโมชั่นนะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ พร้อมผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเท่านั้นนะฮะ Toyota Corolla Cross นะครับ ก็ยังมีอยู่นะ นี่ดอกเบี้ยถูกด้วยครับ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รุ่นนี้ก็ตัวท็อปเหมือนกัน หนึ่งล้านสองแสนสี่พัน บาทนะครับ เป็นรุ่น เอช อี วี Premium Luxury นะ นี่ก็สวยๆกันไป อันนี้ดูหลายรอบแล้ว อ่ะ มีอีกนะฮะ นี่ก็ไอตัวนี้จะเป็นตัว จี อาร์ Sport นะ จี อาร์ Sport จะเป็นหน้าเดิมนะครับ น่าจะต่างกันนะ นี่จะดู นี่ เออ หน้าเดิมเป็นตั้งแต่โฉมแรกเลยที่เขาออกตัว จี อาร์ Sport มานะครับ ในขณะที่ตัวนู้นนะครับ เป็นหน้าใหม่แล้วนะฮะ นี่เป็นการอัปเกรดตัวข้างหน้าใหม่นะครับ อ่า อันนี้เนี่ยถามว่าแตกต่างกับตัว จี อาร์ Sport แล้วก็คือพวกชุดแต่งนะครับ แล้วก็การ setting ตัวพวงมาลัยนะครับ แล้วก็ปรับช่วงล่างเล็กน้อยครับ ให้มันดูมีความสปอร์ตมากขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะให้ขับขี่ได้สนุกขึ้น หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ แล้วก็ขยับมาที่ตัว Toyota Innova Zenix นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถอเนกประสงค์ เอ็ม พี วี ยอดนิยมนะครับ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ด้วยโปรมาพิเศษเลย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ กับตัวที่เป็นประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีนะครับ นี่ก็ นั่งได้ เจ็ด คนนะครับ เราเพิ่งรีวิวกันไปได้ไม่นานนี้นะ ผมว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ นี่ทั้งหมดนี้นะครับที่เราเห็นนะครับนี่คือภายในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่เขาจะจัดขึ้นนะฮะ ที่อาคารไบเทคบางนาครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้เลยนะครับ เรียกว่าจัดกันยาวๆนะ ใครสนใจฮะก็แวะเข้ามาได้ครับ ที่บูธของ Toyota เลยครับ แล้วบูธต่อไปเราจะไปที่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ